สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์ซีโร่นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นมายากลไพ่นินจานะครับผม ก็ไปดูกันเลยครับ ก็วิธีเล่นนะครับก็ ไม่ยากนะครับ ก็ตอนแรกก็จะมี เอซ สี่ใบ กับนินจาหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเล่นนะครับ คือขั้นแรกเนี่ย ให้เรา คว่ำเอทไว้ก่อนนะครับ อ่ะคว่ำเอทไว้หนึ่งใบ แล้วก็เอาเอทหนึ่งใบวางไว้นี่ก่อน ผมวางไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เหลือเอทสามใบกับนินจาหนึ่งใบ ในคราวนี้ ก็ ผมจะคว่ำนินจานะครับ ก็จะเป็นนินจาหนึ่งใบ นินจาหนึ่งใบกับ เอทสามใบ อันนี้เดี๋ยวผมคว่ำเอทใบนี้ แล้วผมจะสลับ นินจา กับเอทไว้นี้ ทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่าใบไหนเป็นนินจา ท่านผู้ชมก็จะคิดว่าใบนี้นะครับเป็นนินจา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ จริงๆมันเป็นเอท ใบนี้ก็เป็นเอทนะครับ นินจาก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ นี่คือนินจา โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูช่วงสอนมายากลกันเลยครับ ครับ ก็ช่วงสอนมายากลไพ่นินจานะครับ ก็มายากลชุดนี้ก็จะมีไพ่ ห้าใบ ก็จะมีกิมมิคมาให้หนึ่งใบนะครับ นี่ครับกิมมิค กิมมิคก็คือ นินจาด้านหนึ่งกับเอทด้านหนึ่งนะครับ มีไพ่สองด้านนี้ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเรียง เรียงนี้ ให้เอานินจาจริงนะครับ นินจาตัวจริง นินจาตัวจริงนี่ ไว้ใบที่สองนะครับ และนินจาปลอม เอาหน้าเอทขึ้นไว้ใบแรก แล้วเราก็ใช้การ double lift นะครับ คือ คว่ำไพ่สองใบ เราหยิบไพ่สองใบ แล้วก็คว่ำ คว่ำนี้ คนเราคว่ำสองใบ คนดูจะคิดว่าเราคว่ำ เราคว่ำเอทนะครับ พอเราคว่ำไปปุ๊บ ใบเราคว่ำจริงๆก็คือนินจา ส่วนใบนี้ก็คือนินจาปลอมนะครับ เนี่ยนี่ นินจาปลอมครับ นี่ เห็นไหม พอเราคว่ำปุ๊บ เราคว่ำ เราเอานินจาจริงนะครับ ไว้ ไว้ คนดูจะคิดว่ามันคือเอท แล้วการที่คว่ำครั้งที่สองก็คือเราก็เหมือนเดิมครับ ใช้การ double lift คว่ำสองใบนะครับ คว่ำปึ๊บ ทีนี้คนดูจะคิดว่าใบเนี้ย คือนินจา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ นี่นินจาปลอมนะครับ อย่างนี้ครับ เราคว่ำปึ๊บ เราก็สลับให้คนดูเลือกนะครับ พอคนดูเลือกใบนี้ ไม่ใช่ ใบนี้ไม่ใช่ นินจาอยู่นี่ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณคนที่ติดตามคลิปของผมนะครับ ก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ